วันที่ 11 กรกฎาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ที่อาคาร 35 ปีโรงเรียนรอตเสวกวิทยา อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสาวคนึงนิจ รอตเสวกผู้อำนวยการโรงเรียนรอตเสวกวิทยา ได้จัดให้มีการฝึกซ้อมจำลองเหตุการณ์การเผชิญเหตุและเอาตัวรอดจากเหตุการณ์คนร้ายบุกเข้ามาภายในโรงเรียน โดยการฝึกซ้อมในครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์จากพันตำรวจเอกปิติพันธ์กฤดากรณอยุธยาผู้กำกับการตำรวจสถานีตำรวจภูธรภาชี พันตำรวจโทธนอรรถ ขันติคเชนชาติรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรภาชี พร้อมทีมงานจากสถานีตำรวจภูธรภาชี เจ้าหน้าที่กู้ภัยอยุธยาจุดภาชีได้มาบรรยายถึงการเอาตัวรอดโดยมีการฝึกอบรมเพื่อเตรียมความพร้อมเมื่อต้องเผชิญกับเหตุกรณีคนร้ายบุกเข้ามาภายในโรงเรียนและก่อเหตุพร้อมทั้งจำลองเหตุการณ์ให้กับคณะครูผู้ดูแลได้ปฏิบัติฝึกซ้อมการเอาตัวรอดเมื่อต้องตกอยู่ในสถานการณ์ดังกล่าว
ลูกผมอยู่ไหน เฮ้ย อย่าลูกผมไปไหน ผมมารับลูกผม เอาลูกผมไปไหน ลูกผมอยู่ไหน เอาลูกผมไปไหน ไปไหนกันหมด อยู่ไหนกัน ไปไหนกันหมด อยู่ไหนกัน อยู่ไหน เอาลูกผมมา
มีผู้บาดเจ็บจำนวนหนึ่งรายเป็นโดนอาวุธมีดเป็นแจ้งผู้บังคับบัญชาให้ทราบเป็น
บัญชี121
2121
แจ้งจากผู้บาดเจ็บมีชายคลุ้มคลั่งใช้อาวุธมีดอาละวาดภายในโรงเรียนรถเสวกเปลี่ยน ขอวันเกียรติด้วย
บัญชี1 121ตรวจสอบแล้วรับแจ้งมีชายคลุ้มคลั่งใช้อาวุธมีดอยู่ภายใน โรงเรียนรอดเสวกเปลี่ยน บัญชี1 ที่1เป็น บัญชีแจ้ง กำลังที่อยู่ใกล้เคียงนะ ให้สนับสนุน ภายในโรงเรียนรอดเสวก บัญชีแจ้ง ตรแจ้งว7แจ้งตรบัญชี
ให้เตรียมพร้อมเวลา24 21
ตรแจ้งว7แจ้งตรบัญชี
เอาไม่ว่าตามหาลูกนะลุงข้างตามหาลูกข้อมูลเบื้องต้นเดือน
มา
ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นมีอะไรครับมีอะไร มีอะไรค่อยๆคุยกันน้องมีอะไรพี่ช่วยได้นะก่อน เดี๋ยวมาข้างหน้าก่อนน้องใจเย็น น้องเอาน้ำไหมหิวน้ำไหม น้องค่อยๆคุยน้องใจเย็นน้องนะ หาว่าพี่
มีอะไรกับผมผมมาหาลูกผมอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นวางก่อนวางมีด ก่อนวางมีดก่อนอันตรายอันตรายเนี่ยโรงเรียนเนี่ยเด็กกลัวเด็กตกใจหมดเลยเนี่ย
ผมหาลูกผมอ่ะ
ใจเย็นน้องใจเย็นน้องหิวน้ำไหม
ไม่หิว
ไม่หิวงั้นน้องวางมีดลงก่อนนะ
อะไร
ใจเย็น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 
อะไร ลุงอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นน้องเราถ่ายวีดีโอไว้อยู่ไม่มีครับไม่มี ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวพี่ต้องนำตัวน้องไปควบคุมสติทีนะครับ
ที่แจ้งทส บัญชี30จะบัญชี แจ้งบัญชีแจ้งผู้บังคับบัญชาแจ้งผู้บังคับบัญชาที่ปีนี้ แจ้งกับสามารถคนร้ายไม่ได้แล้วเป็น
อะไรครับผม
ไหนเรา รถขึ้นรถน้องขึ้นรถคุยกันที่โรงพัก
เจ็บตรงไหนพี่เจ็บที่ใจเหรอ อ๋อเจ็บที่ใจไม่เป็นไรกู้ภัยช่วยรักษาแผลใจด้วย น่าจะเจ็บที่ใจเยอะเลย ตำรวจมาดูแลความปลอดภัยให้กำลังใจก่อนครับ ตำรวจมาช่วยแล้วนะ ตำรวจมาช่วยแล้วตอนนี้เราจับคนร้ายได้แล้วเราไม่ต้องตกใจแล้วนะตอนนี้ตำรวจจะอยู่ด้วย เก่งมากเก่งมากเก่งมากตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะ ได้
เราดูจากข่าวทั่วๆไปเราก็เห็นว่ามัน อันตรายเนาะ พอวันนี้พอมาซ้อมจริงๆแล้วมันอันตรายจริงๆ
ครับครับใช่ครับใช่ครับก็ ตามที่ท่านผอ.นะครับได้คุยนะครับคือทางเรียนเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับก็ได้ทำหนังสือประสานทางสพ.ภาชีนะครับซึ่งนำโดยท่านพันตำรวจเอกปิติพันธ์กิตากร ณ อยุธยานะครับท่านก็ได้สั่งการให้ผมพันตำรวจโทธนอัจขันติคเชนชาตินะครับรองกับปนะครับเข้ามาประสานนะครับแล้วก็เข้ามาทำการเกี่ยวกับเรื่อง การพูดคุยนะครับประสานและก็การแจ้งขั้นตอนให้ว่าคุณครูควรจะทำอะไรตำรวจควรจะทำอะไรนะครับตำรวจต้องเตรียมอะไรนะครับผมเมื่อวานผมก็ได้เรียกประชุม ตำรวจทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้องในวันนี้ทั้งตัวละครทั้งชุดไล่ล่าทั้ง20ทั้ง121นะครับทั้งตัวผมเองก็ได้กำหนดตัวละครมาครบแล้วก็วันนี้ก็ได้เข้ามา อธิบายนะครับแล้วก็ซ้อมแผนหนีซ่อนสู้นะครับอธิบายให้เด็กเข้าใจแล้วก็สัญลักษณ์มือต่างๆนะครับในหลักสากลนะครับให้เด็กทราบเบื้องต้นนะครับซึ่งการซ้อมมันก็จะไปสู่อาจจะมีแต่การจริงหรือไม่เนี่ยอาจจะไม่มีก็ได้หรือจะมีก็ได้แต่ตอนนี้เด็กก็จะได้ทราบแล้วคุณครูจะได้ทราบแล้วว่าควรต้องดำเนินการหรือปรับตัวอย่างไรนะครับในการที่เราเจอเหตุการณ์อย่างนี้ครับ
ก็ขอขอบคุณทางสถานีตำรวจภูธรภาชีนะคะที่ได้มา ซ้อมการปฏิบัติจริงในวันนี้ทำให้โรงเรียน ตระหนักถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเด็กๆแล้วก็คงจะต้องวางแผนใหม่ถึงการที่จะต้องมีรปภ.ข้างหน้าโรงเรียนเพื่อความปลอดภัยของ เด็กๆของลูกศิษย์ของเรานะคะก็ขอขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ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 ยินดีครับคุณครูครับยินดีครับ
<laughs>